เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีทีมงาน Ruxgy สายฟรีสายปล้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำนะครับก็วนเวียนทำภารกิจปล้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ พักหลังๆนี้ชักจะเริ่มรู้สึกน้อยใจนะครับไม่ได้ทำคลิปปล้นลงให้ดูเลยนะครับเพราะว่าได้บ้านแบบเกลือซะเหลือเกินนะครับแบบไม่น่าจะมีอะไรแบบน่าดูเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเราจะมีดวงดีเผื่อจะได้บ้านหลังดีๆบ้าง จะทำให้เราไม่ต้องฟาร์มแบบ ลำบากหรือว่าแบบเหน็ดเหนื่อยนะครับก็เป็นกำลังใจให้คนที่เจอบ้านแบบ อย่างเฮงซวยเลยนะครับผมก็มีปืนแค่กระบอกเดียวก็ชี้เป้าให้เราเอามาปล้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ เก็บแต้มเก็บเวลาไปก่อนนะครับเผื่อจะมีไรเดอร์ที่หลงทางมาปล้นบ้านเรานะครับผมแล้วเราก็อาจจะได้ปล้นกลับนะครับอาจจะได้ของเยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในเมื่อชี้เป้าให้เราแบบนี้นะครับก็เอาแค่ ไม้จิ้มฟันไปอันเดียวก็พอนะครับผมสำหรับ นักจู่โจม3คนนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็หาบ้านหลังต่อไปนะครับเราก็ไปทำภารกิจของนักจู่โจมกันต่อนะครับผมก็จะวนเวียนอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับถ้ามีเวลาว่างหน่อยผมก็จะไปที่สน.นะครับ ไปผ่านขึ้นเก็บแต้มเก็บบัตรตำรวจไปเรื่อยๆนะครับเผื่อที่จะ ทำ พิมพ์เขียวขึ้นมาใช้นะครับเพื่อที่จะหาพิมพ์เขียวมาใช้นะครับสำหรับ AK นะครับเผื่อผมจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆบ้างนะครับสายฟรีก็ต้องใจเย็นหน่อยนะครับช้าหน่อยนะครับค่อยเป็นค่อยไปยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้ไปบุกน้ำลุยไฟอะไรนะครับผมก็เล่นแบบชิวๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมขอขอบคุณครับ